สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมทุกเช้ากับช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็แน่นอนฮะเรื่องราวข่าวใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นการ Here We Go ของ เอ็นโซ มาเรสกา ในช่วงประมาณสักหัวค่ำของเมื่อวานนี้นะครับ แต่ว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาเรสกา สตาฟโค้ชค่าชดเชยหรือว่าเรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวสรุปให้ในคลิปนี้นะครับ แต่เหมือนเดิมฮะก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะฮะ ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดา แล้วก็บ๊วยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ก็ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นเนี่ยถือว่าเป็นผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดฟุตบอล Premier League อย่างเป็นทางการด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนะครับ นอกจากสาระดีๆแล้วเนี่ยก็มีกิจกรรมมากมายในนั้นนะฮะ เผื่อมีแจกของรางวัลกันก็จะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio ครับ Compact Eco Car สุดคุ้ม ตอนนี้ก็ง่ายๆเลยฮะ ราคาเริ่มต้นนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะผ่อนได้นานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือนนะครับ โปรโมชั่นนี้พิเศษตั้งแต่วันนี้ฮะจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ก็ใกล้แล้วนะฮะ ตอนนี้ปลายเดือนแล้ว ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ก็แน่นอนฮะข่าวแรกต้องเปิดหัวมาด้วย เรียกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เมื่อวานนี้มีรายงานเป็น Here we go ครับ เชลซีได้บรรลุข้อตกลงในการแต่งตั้ง เอนโซ มาเรสกา เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับ โดยเข้าใจกันว่าข้อตกลงเนี่ยเสร็จสิ้นและก็สัญญาเนี่ยมีผลถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า หรือว่าง่ายๆคือสัญญา ห้า ปี ในนั้นเนี่ยจะมีออปชั่นต่อออกไปอีก หนึ่ง ปีครับ จนถึงปี สองพันสามสิบ โดยที่เชลซีเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะจ่ายค่าชดเชยให้กับทางเลสเตอร์ซิตี้ นี่เป็น ข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะ ในช่วงประมาณหัวค่ำบ้านเราสักทุ่มครึ่งสองทุ่ม แต่ว่ารายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยมันมีเข้ามาในตอนดึกประมาณสักตีสองกว่าๆเนี่ย โรมาโน่ก็รายงานว่าเชลซีเนี่ยได้ตกลงจ่ายค่าชดเชยได้แล้วนะครับในดีลของมาเรสกา ด้วยจำนวนเงิน แปด ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็เงินอีกจำนวนหนึ่งสำหรับทีมงานและสตาฟโค้ชนะครับ ขณะเดียวกันฮะทาง จอห์นเพอร์ซี่ของเทเลกราฟซึ่งเป็นสายเลสเตอร์เนี่ยก็บอกว่าวิลลี่กาบาเยโร่นะฮะโค้ชแดนนี่วอลเกอร์โค้ชประตูครับมิเชลเดอเบอร์นาดินนะครับโค้ชฟิตเนสครับมาร์กอสอาวาเรสและนักวิเคราะห์ฮาเวียโมลิน่านะฮะก็คาดว่าชื่อเหล่านี้จะเข้ามาร่วมกับเชลซีกับเอนโซมาเรสกาด้วย ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานเพิ่มเติมจากจอห์นเพอร์ซี่ของเทเลกราฟก็บอกว่าพอลวินสแตนลีย์และลอเรนซ์จวตครับใช้เวลาทั้งวันกับเอนโซมาเรสกาในคอสตาเดลโซครับพูดคุยเกี่ยวกับเป้าหมายในตลาดนักเตะครั้งนี้ครับความสำคัญอยู่ที่ตำแหน่งแบ็กซ้าย กองหน้าแล้วก็ผู้รักษาประตู ขณะเดียวกันเบนจาคอบก็รายงานบอกว่านักเตะเชลซีตื่นเต้นอย่างมาก กับเอนโซมาเรสกาครับพวกเขาเชื่อว่ากำลังอยู่ในช่วงที่โมเมนตัมกำลังมาครับและแผน สี่ สาม สาม เนี่ยน่าจะเป็นแผนที่เหมาะสมที่สุด นอกจากนี้เบนจาคอบก็รายงานบอกว่าเชลซีรู้สึกว่าพวกเขาได้ผู้จัดการทีมที่น่าเหลือเชื่อมากกลุ่มเจ้าของมองถึงวันแรกๆที่อาร์เตต้ารับงานอยู่เสมอพวกเขาเห็นถึงผลของความอดทนนะครับและได้ชมสารคดีสู้สุดใจหรือพ่ายแพ้ก็คือสารคดีของอาร์เซนอลยุคอาร์เตต้าด้วยนะครับก็เลยอาจจะเป็นแรงบันดาลใจในการดึงเอนโซมาเรสกามานะครับขณะเดียวกันนะฮะก็เบนจาคอบรายงานบอกว่าลำดับความสำคัญของเชลซีก็คือ หนึ่ง การได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สอง การไปเล่นและคว้าแชมป์ในรายการสโมสรโลกนี่คือโฟกัสหลักๆของเชลซีนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ก็มีข่าวดีก็คือเรื่องของโคพาเมอร์ครับที่ติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของ Premier League เป็นคนเดียวที่ติดเลย ที่เหลือข่าวอื่นๆก็มีรายงานว่ายอเย่เปโตรวิชมีชื่อติดทีมชาติเซอร์เบียในฟุตบอลยูโรนะครับเมื่อวานนี้ก็มีชื่อของมาร์คคูคูเรยาขณะที่โอมาริฮาชิซันแล้วก็ดูยอนสเตอร์ลิงมีชื่อติดทีมชาติจาไมกาในชุดลุยศึกโคปาอเมริกา นอกจากนี้ข่าวที่น่าสนใจก็มีเรื่องอังเดรซานโตสครับกลับมาที่เชลซีแล้วครับหลังจากใช้เวลาหกเดือนที่สตาร์บุกโดยมิดฟิลด์รายนี้จะร่วมพรีซีซั่นกับเชลซีภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ก็คือมาเรสกาก่อนจะมีการตัดสินใจอนาคตของเขา นอกจากนี้ครับก็มีรายงานจากโรมาโน่บอกว่าไอ้เลขห้าที่ว่ากันเนี่ย ห้าปีหรือห้าอะไรเนี่ยเขาบอกอาจไม่ใช่แค่จำนวนปีในสัญญาของมาเรสกาแต่อาจหมายถึงเลขจำนวนดีลที่เชลซีจะเซ็นเข้ามาในซัมเมอร์นี้ก็คืออาจจะเสริมผู้เล่นจำนวนห้าคนนะครับอาจจะไม่ใช่แค่เรื่อง ห้าปีที่มาเรสกาเซ็นด้วยอาจจะเป็นผู้เล่นที่จะต้องเสริมเข้ามาห้าคน ขณะเดียวกันครับฟาบิโซโรมาโนรายงานบอกว่าเบนจามินเซสโก้เนี่ยถูกประเมินไว้สูงมากที่เชลซีและซิกพยายามจะเก็บตัวนักเตะไว้ครับมีสโมสรอื่นๆสนใจรวมถึงรายชื่ออย่างอาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ด ขณะที่นิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าอิปสวิชทาวน์และสตุตการ์ดเนี่ยสนใจคว้าตัวโอมาริฮาจิซันไปร่วมทีม ซึ่งนิซ่าคินเซล่าก็รายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ขายไอ้ได้ใช้ออปชั่นนะครับขออภัยในการขยายสัญญาโอมาริฮาจิซันจนถึงปี สองพันยี่สิบหก โดยเจ้าหน้าที่สโมสรเนี่ยนั่งคุยกับมาเรสกาเร็วๆนี้เพื่อ ว่าจะเก็บปล่อยยืมหรือขายฮาจิซันที่ก่อนหน้านี้เราเซ็นมาจากอาร์เซนอลเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง แต่เบนจาคอบเนี่ยรายงานครับ บอกว่าถ้าเชลซีจะขายโอมาริฮาจิซัน เชลซีต้องการเงินอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ว่าตีไว้เป็นลือนะครับผมเอียงไปทางฝั่งนิซ่าคินเซล่ามากกว่าว่าเดี๋ยวต้องตัดสินใจกันอีกทีว่า จะ ปล่อยยืมใช้งานหรือจะขายแต่ผมเชื่อว่าขายเนี่ยคงอาจจะต้องพิจารณากันอีกทีแล้วก็มันต้องเป็นข้อเสนอที่คงปฏิเสธได้ยากจริงๆอย่างเช่นยื่นมาสามสิบล้านเนี่ยโอ้โหมันกับนักเตะที่ไม่เคยเล่นชุดใหญ่เชลซีเลยเงี้ย มันเป็นข้อเสนอที่บอร์ดก็คงจะปัดปฏิเสธไม่ได้นะครับ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานนะครับ บอกว่าทางไมค์แม็กกรัดเนี่ยบอกว่าเชลซีคือหนึ่งในสโมสร Premier League ที่จับตาดูสถานการณ์ของคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลครับปีกของลีดส์ยูไนเต็ดซึ่งคาดว่าจะมีค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านปอนด์ ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากโรมาโน่บอกว่าสเปอร์เนี่ยบรรลุข้อตกลงในการขยายสัญญายืมตัวติโมแวร์เนอร์ไปอีกหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อยครับโดยสัญญาใหม่เนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ จนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นก็ยืมตัวต่อเพิ่มไปอีกหนึ่งปีสำหรับในเคสของ ติโมแวร์เนอร์ส่วนอีกคนหนึ่งที่เราอาจจะลืมไปแล้วนะครับแต่ว่าเป็นรายงานจาก Daily Express ตีไว้เป็นลือเลยบอกว่าเชลซีจะลดราคาในดีลของอามาโดโบรยาลงก่อนหน้านี้เราตั้งไว้ห้าสิบล้านปอนด์ครับเมื่อเดือนมกราคมตอนนี้อาจจะเหลือสามสิบล้านปอนด์นะครับอ่ะซึ่งว่ากันตามตรงนะฮะสามสิบล้านปอนด์นี่ก็ยังคงยากนะครับดูแล้วไม่ง่ายนะฮะสำหรับในดีลของ อามาโดโบรยาแล้วประเด็นคือใครจะเอาไปนะครับส่วนอื่นๆที่น่าสนใจก็มีรายงานว่าจูดเบลลิงแฮมครับได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของลาลิก้าสเปน แล้วก็มีข่าวจากเรโลโวสื่อในสเปนบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงอย่างไม่เป็นทางการกับอัลฟองโซเดวิสแล้วนะครับโดยมาดริดเนี่ยต้องการเซ็นสัญญาด้วยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านยูโรซึ่งถือว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับทางฝั่งของอัลฟองโซเดวิสขณะที่ทอล์กสปอร์ตก็รายงานบอกว่าอัลนาเซอร์เนี่ย ต้องการต่อสัญญากับโรนัลโดออกไปอีกหนึ่งปีครับซึ่งสัญญาจะหมดในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็เหมือนกับโรนัลโดเนี่ยต้องการที่จะเล่นต่อเพื่อที่จะรักษาสภาพร่างกายเพื่อไปเล่นกับโปรตุเกสในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะ Here we go เรียบร้อยเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้างสำหรับเอ็นโซ มาเรสกาก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ